ดดเยอะมากร้อน
ร้อนนี่ก่อนนะ
ร้อนไหม
ร้อนมาก
<laughs>
แกะตัวนี้ก่อนนะมูนะ ฮัน
นี่
โอ้ตัวนี้พอได้นะ
เราต้องมีสายยางแล้วก็
ตายางนะ
ตายาง
มีบางต้นนะมันแกะไม่ออกนะ
ไม่ได้
ต้นนี้ก็แกะไม่ออกคือกันนะ มันเป็นน้ำยอดมันตี้
วันนี้เรามาถ่าย ตอนแบบว่า สี
อากาศร้อน
แม่ใช่อากาศร้อน
อากาศร้อนแรงเลย
นี่ วันนี้เรามากันกี่คนไม่รู้เดี๋ยว1 2 3 4
1 2 3 4ก็ได้ ตอนนี้ก็เอ็ดเสร็จแล้วนะคะทุกคน
เสร็จแล้วใช่ไหม
เสร็จแล้ว
ตอนนี้ใกล้จะกลับแล้วนะ
ปิดคลิปแล้วนะคะทุกคน ถ้าใครมักคลิปนี้ก็อย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์
ถ้าใครชอบคลิปนี้
แล้ว
สบายดีสวัสดีค่ะทุกคีนวันนี้ก็
สวัสด
เราก็มาติดตายางที่สวนนะคะ หลังบ้านนี่มากับคุณพ่อคุณตาคุณยายแล้วก็ พี่สาวนะคะพี่ลี่
สวัสดีค่ะ
ติดตายางนี่น้องปานก็มา นี่ค่ะคุณแม่น้องปานนะคะ
สบายดี บังตา
<laughs> ติดตายางนี่
ติดตายาง
โอ
น้อง้ปานช่วยพี่โมนาพูดหน่อยนะ
นี่น้องปาน
น้องปานสวัสดีพี่ FC
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะนี่ดู นี่ อันนี้พี่สาวเลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ นี่
กำลังติด
ตายาง ติด วันนี้ คุณตาคุณยายก็มานี่คุณยาย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะติดตายางอยู่ฝั่งลาวนะคะ
<laughs> เป็นอะไรอ่ะ
ยังไม่มีตานะคุณตายังแกะไม่ได้นะ
คุณตายังแกะตาไม่ได้นะคะคุณตาก็แกะตา
ตายังเหนื่อยแล้ว
คุณตาแกะตายาง
ตา
ไป
นี่อ่ะ
ให้น้องปานจับไป
ไปเลย
เอามาเลย
ให้
มาให้คุณยายเลย
คุณยายให้คุณยายโอเค
ขอบใจเด้อ
ใจอีกกันค่ะ
นี่ ดูวิธีการทำ
แกะ
โอ้ยเสียหน้าเบิร์ด แกะไม่ออก
<laughs> เรามากันอยู่ แบบว่าบรรยากาศแดด
ตาไม่ออก
ร้อน
เยอะมากร้อน
ต้นนี้ก่อนนะ
ร้อนไหม
ร้อนมาก
<laughs>
แกะตัวนี้ก่อนนะมูนะ ฮัน โอ้ตัวนี้พอได้นะ
เราต้องมีสายยางแล้วก็
ตายางนะ
ตายาง
มีบางต้นนะมันแกะไม่ออกนะ
ได้
ต้นนี้ก็แกะไม่ออกคือกันนะ มันเป็นน้ำยอดมันตี้
ดามาแล้ว
หมาก็มาสวัสดีค่ะน้องหมา
แพนดี้แพนด้า
นี่
บอกมาสวัสดี FC นี่
สวัสดีครับผมสวัสดีค่ะ
ที่ห้าเขาบ่มี
มากัน
มันก็ทมกันอยู่อะ
ฮะ
ฮะ
นี่
ทมมันตัวหลุมมัน
การทำ
อันเกี่ยวแบบอัน
ยากมาก
คันมันบ่ทมมันภาษาเขา
ทับ ไปเด้อ
ร้อนไหมน้องปัน
ร้อนมากเลย
ทับไป
วันนี้เรามาไทย
ทับ
ตอนแบบว่า
อากาศร้อน
สี แม่ใช่อากาศร้อน
อากาศร้อนแรงเลย
นี่ วันนี้เรามากันกี่คนไม่รู้เดี๋ยว1 2 3 4
1 2 3 4 5 6 7
7 คนนะ
ลืมนับเอาตัวเอง
นับไปดิ
8 คน
นี่ มีคุณตา มีพี่สาวอีก
10
อย่างเด็กน้อย 3 คนเลย
2 คน คุณเด็กน้อย เด็กๆทำอะไร
1 2 3 4 5 6 7
ลิน
ไปน้องปานพาชม
8 9 10
10 คน
สวนยางพูนไป พาชมสวนยางไป
ไป นี่
ปลูกได้ 1 ปีแล้วตัวใหญ่
ไปส่ง
ต้นใหญ่เนาะ
ตัวนี้ติดแล้ว
ฮ้อนปะ
ร้อนมาก
นี่
ตัวนี้ติดแล้วนะคะทุกคน
บรรยากาศ แดดแรงมาก
จนมองไม่เห็นแล้ว
นี่ เวลาเราติดมันก็จะเป็นแบบนี้ติดเสร็จใช่ไหมติดเสร็จ
ใส่
นี่
ติดแบบนี้ก็มี
สวยมาก
อันนี้เป็นโบ
ใครอยากมาก็บอกได้นะคะ ใครอยากมาก็บอกได้ใช่ไหม
ใส่
หมาก็นั่งขดลิ้น ร้อนแดด แดดร้อนมากมา ดูอีกดูอีก
มันละวะตา
อีก
นี่
น้อย
หนึ่ง
นี่
ตาน้อยมาดิ
แล้วอีกครั้ง
ได้ติดนะ ได้ตา
ตาน้อยมา
สัมภาษณ์คุณตาหน่อยน้องปานน้องคุณตาเหนื่อยไหม
แล้ว
คุณตาเหนื่อยแล้ว
ถามคุณตา
คุณตาเหนื่อยไหมคุณตาเหนื่อยไหม
เหนื่อย
ในสำไหน
เหนื่อยเท่าใดเหนื่อยแค่ไหน
ประมาณ5-6 โลนี่แหละเหนื่อย
เอาเลย นี่
ตามามา บ่มี
เหนื่อยไหมคุณยาย
ยาย
เหนื่อยสำไหน
ร้อนมาก
ไม่เท่าไหร่นะคุณยายเนี่ยมัน ไม่เหนื่อยนะ
คุณตายังมีแรง
คุณลี่เหนื่อยไหมคะคุณลี่พี่ลี่นะคะ พี่สาว
ไม่เหนื่อยแต่ร้อน
<laughs> คุณรถล่ะคะ รถเหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อย ไม่เหนื่อยเลย
ไม่เหนื่อยเลยแม่ต้องการเดินไง
ไม่เหนื่อยค่ะร้อน
ไม่เหนื่อยเลยกินยาไปสองยกเลย
มาเอาเสื้อมา
เมื่อวานนี้ก็กินยานะ
ไม่เหนื่อย
เมื่อวานกินยาก็ไม่เหนื่อยแล้ว
เดี๋ยวเอานี่น้องปานเหนื่อยไหมน้องปาน
ไม่เหนื่อย
ไม่เหนื่อย เด็กๆก็ไม่เหนื่อยดูวิ่งลิ่นกันใหญ่เลย เราก็มากันแรงๆ
10 คน
10 คนใช่ไหมร้อนด้วย
11 คน
ฮะ
มา11 คน
3 4 5 6 7 8 9 10 10 คน นี่น้องน้องน้อง การทำก็ไม่ยากนะ นี่ จะมีพันบ้างติดบ้าง กกโตก็มีกกเล็กก็มีเห็นไหมน้องน่ารัก ร้อน
ว่าริวอยู่หน่อย เบิ่งไง
แดดร้อน
ร้อนมาก
ร้อน ร้อนมาก
ร้อน
นี่ได้ตาแล้ว
ร้อนกว่าจะหมดหัวใจแล้ว
คุณยายได้กี่ต้นแล้ว
ต้นเดียว
ต้นเดียว
ติดมาข้างนั้น ได้หลายได้เยอะ มาข้างนี้ได้ต้นเดียว
นี่
หมดแล้วได้นี่นะ
สวยมากๆร้อนแดด แดดร้อนมากๆนี่ บรรยากาศที่ฝั่งลาวนะ เวลามาติดยางก็จะประมาณนี้ เหนื่อยไหม
ร้อน
<laughs> ร้อนร้อน
น่าจะ32 องศา
โอ้สายบ่
กายปะ
เบิ่ง
ไม่ได้เอาโทรศัพท์มา
แดดร้อนตอนนี้เป็นเวลากี่โมงแล้ววะ
น่าจะ4 โมงกว่า
4 โมงกว่า ยังแดดแรงอยู่เลย โอ้ วันนี้เรามากันค่ำๆใช่ไหม
ใช่
โอ้ยร้อน ดูไปหาที่ร่มดีกว่า
ร้อนมาก
นี่ เนี่ย <laughs> เป็นอะไรแพนด้า นี่ทุกคน
ว้าวว้าวว้าว
มา สวัสดีหน่อยไว้
สวัสดีค่ะสวัสดีโอ๊ย
<laughs> นี่น้องปานนะน้องปานเอ้ยลินกลับมา สนุกไหม
สนุกโอ๊ย
ร้อนแดดมาก นู่นเด็กๆไปไหนก็ไม่รู้ทำอะไรก็ไม่รู้ นี่ทุกคน ต้นเล็กๆแล้วก็ไม่ได้ทำใช่ไหม แต่ว่าต้นใหญ่ๆอ่ะมันก็แบบว่าเราปาดนานๆเนี่ย เป็นเดือนแล้วก็ค่อยเอามาออกเนาะเอาออก นี่ ทำไรอ่ะทุกคนไปดูเด็กๆกัน เก็บอะไร
ยี่ก็ซื้อกูนะ
เก็บฟืนนะคะเป็นฟืนหรืออะไรสักอย่างนี่แหละอ่ะ เก็บ
นี่ไง
เยอะไหม เยอะ <laughs> ไปแล้วก็ไปดูแล้วก็อันนี้ก็เป็นต้นที่แบบว่าไว้ ยืนแถวนี้แล้วก็ฝั่งนี้ก็คือแบบว่าทำเสร็จหมดแล้วใช่ไหม
ใช่
ยังเหลือแค่ฝั่งนี้ฝั่งเดียวนะคะแค่ ตกเดียวแล้วก็ไป วันนี้ ไม่ทำอะไรเลย
ตอนนี้ก็เอ็ดเสร็จแล้วนะคะทุกคน
เสร็จแล้วใช่ไหม
เสร็จแล้ว
ตอนนี้ใกล้จะกลับแล้วนะ
ปิดคลิปแล้วนะคะทุกคน ถ้าใครมักคลิปนี้ก็อย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์
ถ้าใครชอบคลิปนี้
แล้วก็กดติดตามกดกระดิ่งติ๊งๆนะคะทุกคนบ๊ายบาย
ให้พี่โมนาปิดด้วย
โอเคค่ะทุกคนตอนนี้ก็เสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะก็จะเกียมกลับบ้านแล้วใช่ไหม
ใช
กลับบ้าน่ ใช่ตอนนี้ก็คือกี่โมงแล้ว
ไม่แน่ใจเพราะว่าไม่ได้เอาโทรศัพท์มา
ตอนนี้ก็คือจะกลับแล้วนะคะทุกคนก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้านะ